สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะมาติดตามพูดคุยนะคะกับพ่อเสริฐนะคะเซียนคำนวณค่ะพ่อเสริฐนะคะ ปล่อยเลขของวันที่ 30 ธันวา65 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อเสริฐ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับซึ่งทางช่องของพอไอ้คนมีโชค
รวยบ่เลิก
รวยบ่เลิกครับช่องรวยบ่เลิก
ครับเลยมาเลย
ทีมงานพ่อบุญพาโชค
ทีมงานบุญพารวยครับผมบุญพารวยคนมีโชคใจบุญกับหลายต่อหลายช่องครับ
บุญพารวยบุญพารวยเนาะ ครับหลายช่องครับขอเสร็จคอยเบิ้งอยู่มีหลายช่องที่ลงอยู่
ครับ ครับ
แต่รู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแหละ
ครับ
ปกติแล้วก็ที่ห่างกันไปประมาณเดือนกว่าละหลังจากออกพรรษาเขาหน้าไปแล้วก็พ้อกันอีก
คักเนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาโอ้ย
แมนแมนครับ แมนครับ
ให้ว่า
เพียงแต่ว่าพอเสือจับออกมาเนี่ย
สามตัวแตกเลย
สามตัวแตก
เลขในกรอบสามตัวแตก
แมนครับ
นะครับเลขในกรอบสามตัวแตก วิ่งเด่นสาม นะครับ
วิ่งเด่นสาม
ที่ครับตัวสามนี่เด่นสุดทั้งบนพอเสิร์ชว่าเนาะ
แมนครับ พ่อเสือบอกว่า ถ้าเด่นถ้าวิ่งตัวเดียวคือวิ่งสาม
ครับ
พ่อเสือบอกทางช่องว่าตัวเดียวคือวิ่งสามแต่ว่าเด็กพ่อเสือนี่เด่นศูนย์รองสามกันหกงวดที่แล้ว
เด่น ครับ
แต่ว่าเลขในกรอบ มันสามารถแตกไว้คือช่องคือกรอบที่สามเนี่ยมันมี3093 พ่อเสือว่าถ้ามันจะออกสามตัวมันก็ออกไปในกรอบ
ครับ ออกอยู่ในกรอบแขนๆเลย
ออกไปในกรอบมันจะบ่แย่งกรอบผู้อื่น
ครับ
ออกกรอบนั้นก็คือกรอบนั้นมันจะมีสามตัวแตก
ครับ
พ่อเสือว่าห้าน้อยแตกตลอด
เอา
เล่าก็แตกเรื่อยไทยก็แตก
ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขนี่ก็เป็นที่นำเสนอให้ FC เพิ่นเบิง
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเสริฐเนาะ
งวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมา
ที่พ่อเสริฐเขียนไว้นี่คือเด่นศูนย์ล่องสามกันหก
แมนครับ
นะครับแล้วเลขในกรอบเนี่ยถ้าออกคือออกอยู่ในกรอบ
แมนครับออกอยู่ในกรอบครับมันจะไม่แย่งกรอบกันถ้ามันจะออกมันออกอยู่ในกรอบครับ
ครับ กรอบนี้ครับ
ครับผม ครับกรอบที่สามครับ
สามตัวแตกนี่ครับ
ครับผม093
ให้ว่าเลขในกรอบ เลขในกรอบคืออาจารย์ดูนานๆจะเข้าใจเองพะนะพอเสร็จว่า
แมนครับ ผมสิบอกลงทุกคลิปลงทุกมือบอกแต่คำเก่าผมสิไอ้พ่อเสือสิบอกว่า ลงทุกคลิปเพราะว่าจะเป็นแนวทางล่าพัฒนาฮานอยระวังสามตัวจะกอดคอกันมาถ้าไม่กอดคอกันมาจะมาเบิ้ล
ครับ
มันก็มาทุกมือมาอีหลี
ขอค่าน้อยหน่อยตี
ฮานอยเนี่ยมาฮานอยเนี่ยติดมือวันที่15ที่พอมีโชคเขามามันที่ผ่านบอก
ครับ
มือนั้น
15ครับ
แมนมือนั้นแตกหกเด้ง
โอ้ยค่าน้อยหน่อยตี
แมนครับมือนั้นแตกหกเด้งพ่อเสือมีหลักฐานบอกว่า
อ๋ออย่าเฝ้าพ่อเอาไว้ก่อนอันนั้น <laughs> เอาเลขง่ายก่อน <laughs> เอารัฐบาลก่อน
ครับผมเอา
เอามานี่ก็คือ เลขวิ่ง3ตัวนี่0 3 6นี่ให้ว่า0กับ3มา6ตีลังกากลายเป็น9 นะครับแต่ว่า
แม่นครับ มี FC ทางศรีสะเกษอีสานใต้ FC ประจำโปรเซสเขาเจ้าบอกว่า6กับ9ตัวเดียวกันเขาเจ้าไปสามารถเล่นเขาเจ้าสามารถได้
ตัวนี้ครับ ครับ
ครับผมเขาเจ้าเล่นประจำแล้วเขาเจ้าเข้าใจวิธีเล่นแล้ว
ให้ว่าเลขวิ่งนี่คือ3ตัวมา2ตัว3ตัวมา1ตัว3ตัวมา3ตัวมีโอกาสเป็นไปได้หมด
นี่ไปประเด็นพวกครับแล้วก็ ตั้งแต่พ่อเสริฐลงแนวทางมานี่ ทุกช่องนี่ก็คือปีกว่าแล้วไม่เคยหลุด เฉพาะเลขวิ่ง
ครับ
ไม่เคยหลุด
ให้ว่าไม่ค่อยหลุดเลยอยู่ในนี่ล่ะ
แมนครับ แมน
นะครับแล้วก็อยู่บนด้วย
แมนครับ
นะฮะแล้วก็อยู่บนด้วย นะครับที่ เอา บานี่อันนี้คือที่พ่อเสริฐเขียนไว้เนาะบานี่เมื่อนั้นใน
ครับผมครับผม
แอดให้ นะครับก็คือคนมีโชคบอกว่าพ่อเสริฐจับออกมาให้ง่ายๆลองดูท่านพ่อเสริฐก็ได้จับออกมาให้จังสี่
ครับผม ครับผม
นะครับคือ เลขเด่นมากนี่พ่อเสริฐให้เด่น3มากที่สุดเลย
แมนครับ
เป็นตัวเด่นแต่ว่าถ้ามาที่มาหลักหน่วย มาหลักหน่วยพ่อเสริฐว่า
แมนครับผมว่าถ้ามาหลักหน่วย ถ้าจะมาล่างศูนย์จะมาล่างแต่ว่าศูนย์เนี่ยมันพันมาหลักร้อย
มาหลักร้อย
คืองวดที่แล้วคือว่าพอเสือที่ว่าเด่นไอ้แล้วก็งวดก้อนน่ะที่ว่าไอ้ 358 8ก็ไปอยู่หลักร้อย
ครับ ครับ
แต่อยู่หลักหน่วยพร้อม
แต่ว่าเลข2ตัวนี่เฮาคือจับออกมาบ่ถูกเนาะ
แม่นครับจับบ่ถือ
ให้ว่าติด3นี่จับ0 3 5 3 6 3มาแต่ว่า93เฮาบ่ได้จับออกมา
แม่นครับบ่ได้จับออกมา
บ่ได้ ครับบ่ได้จับออกมาจากตารางนี่
แม่นครับ
นะครับบ่ได้จับออกมาให้ว่าคัดออกมานี่ก็คือ ตัดตัวออก
แม่น
สำหรับ หาหางที่พ่อเสริฐคัดให้เนาะ
แม่นแม่น
นะครับแต่ว่าพ่อเสริฐก็ย้ำว่านี่ในตารางนี่นะฮะจับดีๆสิจับถือ นะครับอันนี้คืองวด
ถ้า FC ติดตามพ่อเสริฐมาเป็นปีน่ะ
ครับ
เพิ่นจะรู้แนวทางแล้วว่า
จับจังไหน
เลขพ่อเสริฐนี่เล่นแบบไหน
ครับ
เล่นแบบไหนเป็นทิศทางของแบบไหน วิ่งในกรอบคือเอาเลขเด่นเลขรองไปวิ่งในกรอบนี่มันถือมันเอง
ครับ
แต่ถ้าพ่อเสริฐจับไปบางที่พ่อเสริฐก็จับบ่ถือบางที่ก็จับถือ
ครับ
บางที่จับสองหางก็ถือคำมันจะถือ
ครับ
แต่ว่างวดต่อไปพ่อเสริฐฟันธงเลยว่า คิดว่าชั่ว
ชัวร์
คิดว่าชั่วงวดต่อไปคือว่าพ่อเสริฐจับถือแล้ว
คิดว่าตัวที่จับออกมานี่น่าจะถือ
ถือแล้วแต่ว่าหังก็ท่านฟันธงว่าตัวไหน
อ๋อลองใส่เนาะครับ
รอโค้งสุดท้าย รอโค้งสุดท้าย
เอาบานี้เฮามาเบิ่งงวดวันที่30ธันวาคมบานี้ครับ อันนี้คืองวดเก่าเนาะครับวันที่16ธันวาเอามานะครับให้เบิ่งดีนี่เก่าครับผม มานี่งวดใหม่ครับผมปึ๊บพูดนะขาวจันพาน
ไปหลายหนาเนาะ
ใส่ละ เอา
<laughs> เอาพ
อยู่นี่เนาะ
ี่น้องเห็นน้ำกัน
ครับผม
เห็นน้ำกัน งวดวันที่30เดือน12ปี65 รัฐบาลไทยวิ่งเด่น5รอง8กัน4พอเสือที่บอกคำก็มา
ครับ
ระวังเลข3ตัวนี้จะกอดคอกันมา
ครับผม
แต่ว่าพอเสือบ่บอกดอกคำว่าเบิ้ลบ่แม่นแนวทางห้าน้อยเพราะว่าเลขรัฐบาลไทยปี65นี้เบิ้ลยากที่สุด พอเสือบอกเลยว่าเบิ้ลยากที่สุด เลขมันออกจากตัวเก่า เบิดปีบ่14กับ05บ่05กับ50อยู่เพราะปานนี้ ปาที่นี่พอเสือให้เลขในกรอบแรกกับ97 79 65กรอบ2 4 8 5 3ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งตำหนิเด้อพี่น้องนะไม่มีตำหนิอยู่เด้อมีตำหนิอยู่ แต่ก็จะพอตัดสินใจ
มีตำหนิเอาเป็นหยังคือมีตำหนิเนาะบาดนี้มันไปเปื้อนหยังมาครับใส่ละ
มีตำหนิอยู่ เพราะว่า มันมีที่ไปที่มาของมันอยู่ สังเกตเบิ่งกรอบที่พอเสือตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อ
หมายถึงว่า มากไว้ นี่บ่ครับ
แมนมักส่วนตัว
นี่บ่อันนี้คืออันนี้เอิ้นตำหนิบ่นี่
แมน
โอ้ยผมละเอิ้นแต่เครื่องหมายถูก
<laughs>
<laughs> โอ้ย
กรอบที่3นี่4 5 2 3ไป3 2แล้วก็8
ครับ
5 6 9แล้วก็2 9
ครับ
3 4แล้วก็5 2 2 8 2พอเสือมีความมั่นใจว่างวดต่อไปนี่เลขในชุดเด่นชุดร่องเนี่ยน่าจะเข้าข้อกันมาก
เอา
สำหรับแนวทาง
ครับเอาสิครับพ่อเสริฐ เลขวิ่งของพ่อเสริฐเนี่ยงวดวันที่30ธันวาคมเนี่ยเด่น5รอง8กัน
แมนครับ
4มันใจเม็ดใดมากที่สุดครับ
ถ้าถามพ่อเสริฐมั่นใจชุดใดตัวใดมากที่สุดพ่อเสริฐฟันธงไปที่เลข8เด้อพี่น้องนะ
เลข8บ่ครับผมคือมาขีดเส้นใต้เลขหาเนาะบาทนี่
แมนครับ
<laughs>
เพราะว่าตัวร่องมันมักอยากออก
มันใจสุดคือเลข8บ่ครับ
แมน คืองวดเมื่อกี้พ่อเสริฐก็บอกว่าเด่น0รอง3 แต่พ่อเสริฐฟันธงว่าที่เลข 3แมนครับ
ครับ มัก 3นะครับ
งวดนี้ก็คือกัน
ให้ว่าสูตรคัดออกมาได้เด่นหาก็จริงแต่ว่ามัก 8นะครับ
แมนครับแมน
ต้องเข้าใจนะครับว่า
ครับผม
สูตรคำนวณออกมาได้เด่นนี่ก็คือจับมาตามสูตรถ้าชนกันหลายตัวก็สิเป็นตัวเด่นแต่ว่ากับความมักชอบโดยส่วนตัวนั่นอีกเรื่องนึง
ครับผม
นะครับแต่พอ
ถ้าถามพ่อเสริฐว่าเป็นคือเด่นคือว่าเด่น3เด่น5รอง8กัน
ครับ
4คือ เลขทั้ง3ตัวนี่มันสามารถออกได้ทุกตัวแต่ว่าในใจชอบพ่อเสริฐคือชอบตัวนี้หลายกว่าหมู่
ครับชอบ 8นะครับชอบ8
แมนครับ แมนครับ กับพี่น้องก็ลองเบิ่งว่ามันสิแม่นคือพ่อเสือบอกว่า
ครับผม
โค้งสุดท้ายพ่อเสือกะทิตัดออกมาให้เหลืออยู่สองหาง ตัดให้เหลือสองหาง
สองหางว่า
เลขสามตัวให้เหลือหางเดียว
ครับ
เลขสองตัวมาตัดให้เหลือสองหาง
ครับ
ไอ้โค้งสุดท้ายก่อน
เอาเลขในกรอบนี้ครับนี่ถ้ามามันจะมาสามตัวอยู่ในถ้าจะมาสามตัวคือมาครบอยู่ในนี่คือจังงวดที่ผ่านมาเนาะ
แมนครับ มันจะบ่แย่งกรอบกันถ้ามันจะออกสามตัวจะออกอยู่ในกรอบ
ครับ
พี่น้องมักกรอบได้พี่น้องก็เบิ่งกรอบนั่น
ครับแต่กรอบที่พ่อเสริฐ ติ๊กไว้ให้ก็คือกรอบนี้ถูกป่ะครับ
ครับผมกรอบ
กับกรอบนี้ป่ะครับ
แมนครับแมนแมน
นี่คือโดยส่วนตัวของพ่อเสริฐ
แมนครับ
สองกรอบนี้ครับ
ครับ
เล่งเบิงบาดนี้กรอบอื่นก็มีโอกาสมาได้คือกันแต่พ่อเสริฐมักสองกรอบนี้
มาได้คือกันครับมาได้คือกัน แมนครับ
มากที่สุด
แมนครับ
บาดนี้พ่อเสริฐจับออกมาให้นี่บ่ครับ
แมนครับพอจะจำมาให้แล้วก็คือ
นี่บ่ อ๋อ
เลขสามตัวก็คือ548 548เนาะ
ครับ
แล้วก็534
ครับ
352แล้วก็579พ่อเสร็จบอกว่าตัว579นี่ กะว่าอยากให้ไปเรียนเป็นเลขบนหรอกเพราะพ่อเสร็จมีความมั่นใจว่าถ้าชุดนี้จะมามันจะมาล่าง
ชุด579นี่บ่ครับ
แมนครับมันจะมาล่างชุดนี้
ชุด579จะมาล่าง
แมนครับพ่อเสร็จก็บอกแล้วว่างวดเมื่อกี้คือกัน
ครับ
พ่อเสร็จบอกว่าถ้ามันจะมาล่างก็คือ ถ้าถามว่าหลักหน่วยพ่อเสริฐมักตัวไหน ถ้ารับงวดนี้พ่อเสริฐมักสี่คือเขา
หลักหน่วยแม็กซี
แมนครับ
บนหรือล่างครับซีนี่มัก
ถ้าถามพ่อเสือว่าตอนนี้พ่อเสือพระท่านฟันธงว่าบนหรือล่างแต่ว่า
โอ้
คือพ่อเสือบอกไปแล้วว่าเป็นแน่ๆแล้วว่าถ้าชุดนี้มาล่างกับซีก็คือบ่เกี่ยว
ครับ
แต่ว่าบ่ท่านฟันธงว่าสิอยู่ล่างหรือบน
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆคือซีน่ะขันมาหลักหน่วย
ถ้าสี่มาจะมาหลักหน่วย
แมนครับ
มาหลักหน่วย
ถ้าแปดมาเนี่ยมาหลักสิบ
ถ้า8มาจะมาหลักสิบ
แมนครับ
5เด้ครับบัดนี้
ถ้าหามาหลักสิบ
5กับ8ถ้ามาจะมาหลักสิบ
แมนครับ
ครับส่วน4นี่ถ้ามาจะมาหลักหน่วย
แมนครับแมนแมน
นะครับกระจับใส่กันเลยนี่คือ8 4อย่าง4นะครับเนาะนี่ 5หลัก10 นะครับ5หลัก10อันนี้ก็5หลัก10
แมนครับ แมน แมนครับ
8กับหลัก10คือกันเนาะ
ถ้าพี่น้อง FC บ่อยากจับเองก็คือ ที่พ่อเสือจับให้นี่แหละ
ครับ
มันมีโอกาสมาสองตัวแน่นอนนี่แหละ
ครับ
มีโอกาสมาสองตัว คิดว่ารอดยากที่หรอก
งวดนี้รอดยาก
แมนครับ
ให้ว่า
บ่แม่นลูกงวดเนี่ยทุกงวดนะครับมันเข่ามันทุกงวดอ่ะแต่พอจะในกรอบมันเข่าทุกงวดแต่ว่าแค่แต่ว่าสามตัวน่ะมันจะแตกหรือบ่แตกแค่นั้น
อ๋อ ครับแต่สองตัวนี้เข่ามาก
แมนสองตัวนี่เข่า สองตัวนี่เข่าอยู่ตลอด
แล้วก็อยู่ที่เขาจะคัดออกมา
แมนที่พ่อเสือจับหน่อยตัวนี่คือพ่อเสือจับออกมาบ่ถือซื้อ
ได้บ่ ถูกบ่ ครับ
จับออกมาหน่อยตัว
ครับ ส่วน FC ท่านใดบ่มักตัวที่พ่อเสริฐจับให้นี่ครับพ่อเสริฐจับเลข 2ตัวออกมาให้มี6หางนี่48
แมนครับ
52 34 85 32แล้วก็79
แมนครับถ้าบ่มักชุดนี้พี่น้องเห็นต่างกับพี่น้องเบื้องนี้กว่าพี่น้องมักตัวพี่น้องก็สามารถเล่นได้เพราะทุกตัวนี่สามารถออกได้
จับ ครับ
สามารถออกได้
เลข12คู่เนาะพ่อเสริฐเนาะ 12หางนี่จับเอาเลยครับถ้าบ่ชอบ6หางที่พ่อเสริฐจับออกมาให้จับเอาในนี้ครับ
แมนครับ แมนครับ แมนครับ
ถ้าจะ3ตัวก็คือเล่งในกรอบโหลด ในกรอบไผกรอบมั่นครับ
แมนครับ
จัง584จังสี่เป็นต้น 384จังสี่เนาะ
แมนครับ แมนครับแมนแมน สมมติว่าพี่น้องมัก34เสีย534เห็นบ่ล่ะเล่นไปได้หรือว่า 2 2 3 4เล่นไปได้แต่ว่า2
ครับ
3 4นี่ออกยากสำหรับรัฐบาลไทย
แม่นครับแม่น
ออกยากครับออกยากแต่ว่า5 3 4เนี่ยเปลี่ยนไปได้
แต่ว่ามันก็บ่แน่ที่ประเสริฐเพราะว่า789ก็ออกแล้ว 012 ก็ออกแล้ว456ก็เคยออกแล้ว
แมนแมนแมน แมนมันบ่มีผู้ใดสามารถรู้จักว่าตัวใดสิออกแต่ว่าตามแนวทางนี่คือเลขตัวที่ว่ามัน
ครับ
มีตัวเดียวแหละที่ออกบ่ได้คือ13ที่พ่อเสริฐบอกอยู่ตลอด13นี่บ่ออกแน่นอน
เอา
13นี่ได้ก็บ่ออก
เดี๋ยวขอถามนิดนึงเนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
เลขในกรอบนี่ที่ว่าเป็นคู่คู่นี่ไหมค่ะ คือบ่ต้องกลับแมันบ่คันสมมติว่าซื้อเป็นสองตัว
มันสามารถออกกลับได้ออกตรงได้ออกไขว้ได้ครับนี่คืออาจารย์ครับตัวนี้คืออาจารย์
นึกว่าเป็น45ก็คือ45ไม่ได้ไม่ 54 อ๋อ
บ่ครับมันสามารถออกหาที่ได้คือกันแต่ว่า ในกรอบคืออาจารย์คือมันสามารถออกไขว้ได้ออกตรงได้ออก3ตัวได้ออก2ตัวได้แต่ว่าถ้ามันจะออก3ตัวมันจะบ่แย่งกรอบกัน แต่บ่แย่งกรอบกันเลย
ให้ว่าเลข3ตัวอยู่ในกรอบนั่น
แม่นครับมักกรอบได้คือเหรียญกรอบนั่น มักกรอบได้คือเหรียญกรอบนั่น
อันนี้ก็คือ มีเปอร์เซ็นต์ถูก นะครับที่ว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูกเยอะนะครับแต่ว่าถามว่า มีโอกาสหลุดบ่ก็หลุดคือกันเพราะว่าคือส่วนมากแล้วมันจะเข้า2ตัว
รู้ด้วยกันครับรู้ด้วยกัน แมนครับแมนแมน
2 ตัวนี่จะเข้า
แมนครับ
นะครับก็โดนๆเทื่อ3ตัวก็สิแตกคือกันคือจังหวัดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้
แมนครับ แมนครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาที่มั่นใจได้ก็คือเลข2ตัว
ครับผม คือสูต
อย่างน้อยแหละ
ร3ตัวนี่พ่อเสือบอกว่าตามสูตรพ่อเสือเลยตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอนี่พ่อเสือบอกอยู่ตลอด
ครับ
ชุด3ตัวนี่ตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
โอ
พ่อเสือบอกอ้ยู่ตลอดเพราะว่าคลิปได้เพราะว่า แนวทาง รัฐบาลหรือว่าจะเป็นแนวทางของต่างประเทศ ก็คือ
ครับ
ชุด3ตัวเนี่ยตัดเล่นหน้าหลังซอสั่งก๋วยเตี๋ยวรอพ่อเสือบอกอยู่ตลอดบอกเลยคำเขา
ครับผม เอา บาทนี้ก็นั่นคือชุดเต็มของประเสริฐ
แมนครับ
บาทนี้มาเบิ่งชุดนี่ย่อๆครับคัดออกมาครับชุดย่อนะครับ
ชุดย่ อลงมา
อันนี้คือคัดออกมานะครับ
ครับผม
นะครับก็วิ่งเด่น5รอง8กัน4นั่นแหละครับแต่ว่ากะคือ
ครับผม
พอเสิร์ชว่า ชอบ8มากที่สุด
แมนครับ
นะครับชอบ8มากที่สุดส่วนเลข3ตัวที่พอเสิร์ชจับออกมาให้ก็จะมี548 534 352แล้วก็579ครับ แล้วก็เลข2ตัว นะครับ48 52 34 85 32แล้วก็79ครับ นะครับนี่พ่อเสิร์ช
พอเสร็จฟันท่งไปว่าถ้าเจ็ดเก้ามาคือมาล่างเด้อ FC นะพี่น้องเด้อ
79ถ้ามาคือมาล่ะ
มาล่างครับพอเสร็จฟันท่งไปแล้วตัวนี้เจ็ดเก้าถ้ามาล่าง
ครับผม ครับถ้าบ่มานั่นอีกเรื่องนึง
แมนครับถ้ามาล่างเจ็ดเก้า
ครับบ่ออก <laughs> ออกตัวนี้ออกตัวไม่คือว่า
คือพี่น้องจับลอตเตอรี่ไปได้เลยเจ็ดเก้าจับลอตเตอรี่ไปเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแนวทางแบบนี้มันก็ บ่มีผู้ใดสามารถรู้ดอกว่าตัวใดมาแต่ว่าเพียงว่าเป็นเขาเป็นแนวทาง
ครับผม
ให้พี่น้อง FC เพราะว่าตามที่พอเสือว่าพอเสือเทศแนวทางเลขรัฐบาลไทยมานี่24 25 ปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่แต่ว่าก็เพิ่งมีชื่อเสียงมานี่ก็ประมาณสัก2-3 ปี
ครับผมเอา
แม่นครับ
มานี่ก็ถ้าบ่มักชุดที่ประเสริฐจับเนาะครับให้จับเอาเองในนี่ครับผม
ครับจับในนี่ครับจับในกรอบเลยครับ
จับเอาเองในนี่เด้
ครับในกรอบครับ
ออย่างไรก็ได้
ครับผม
นะครับนี่คือชุดเต็มครับผม
หรือว่าพี่น้องว่าอยากไปบุญไหว้ในกรอบพี่น้องก็เอาสามตัวนี้กอดจับคู่กันเลยก็ได้ มันออกอยู่ตลอด ชุดนี้ เพราะว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าฮานอยหรือว่าลาว
ครับ
มันจะออกอยู่แบบนี้อยู่ตลอดเพราะเสือที่บอกอยู่คำเก่า
ครับ เอาอันนี้รัฐบาลไทยนะครับฝากไว้บาดนี้เบิ้งห้าน้อยมือนี้ดูครับประเสริฐ
ครับผม ฮานอยมือนี่เนาะ
ครับเบิ้งห้าน้อยมือนี้ลองดูบาดนี้
ฮานอยมือนี่เนาะฮานอยมือนี่พอเสือมีความมั่นใจอยู่เด้อผม
เอาห้าน้อย FC เบิ้งจากหน่อยฮะเทื่อมันท่านเนาะตอนนี้ก็
ครับผม
เพิ่งจะ4 โมงกว่าครับผม
วันที่17เนาะ
ครับผม
ครับผมนี่ฮานอยสำหรับมือนี่
โอ้ยบาดนี้สีตัวน้อยแท้เนาะ
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ปรับไซส์ได้ปะ
ฮานอยมัดหมู่วันที่17เดือน12ปี65วิ่งเด่น6รอง3กัน9พอเสือบอกคำกอคือว่าเลขระหว่างเลข3ตัวนี่สิกอดข้อกันมา
ครับ
แล้วในกรอบคืออาจารย์พี่น้องกับเบิ้งในกรอบนี่คืออาจารย์พี่น้องมากกรอบไหนพี่น้องเรียนกรอบนั่นแต่พี่น้องโอ้ยหลายคนพอเสือเรียนบ่เป็นพี่น้องมาเบิ้งแยกหมู่ วิ่งแยกหมู่พอเสือแยกให้มันสิเข้าสู่มือ
ครับนี่คือน้อยเฉพาะกิจเนาะน้อยเฉพาะกิจเด่น 73น้อยพิเศษเด่น 64น้อยปกติเด่น
แมนครับ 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 แมนครับ
56 น้อย VIP เด่น 89อันนี้พอเสิร์ชเลือกมาให้บ่ครับนี่คือจังได
ครับผม ครับเลือกมาถ้าตัวนี้จะมากก็คือมาน้อยนี่
ครับ
ถ้าตัวนี้จะมากคือมาน้อยนี่ตัวนี้จะมากคือมาน้อยนี่ตัวนี้มากคือน้อยนี่แต่ว่า
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี่10 กว่าหางพอเสือตัดให้5 หาง ในกรอบสังเกตเบื้องวงกลมพอเสือตัดให้
เอาตัวที่วงกลม
ครับผมตัวที่วงกลม
ที่ประเสริฐเน้นให้เนาะ
แมนครับ
นะครับให้ว่า ตัวที่ประเสริฐเน้นให้ในวงกลมนี่คือตัวที่ประเสริฐมั่นใจครับผม
ครับผม
ถ้าบ่ออกตัวนี้ก็คือออกตัวใหม่คือกัน
ออกทำไมคือกันแต่ว่าสามารถในนี่สามารถออกได้หมดทุกตัวแต่ว่าตัวที่พ่อเสือวงกลมให้นี่รู้สึกว่าจะมาทุกมือ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าจะมาทุกมือแต่วงกลมให้ล่ะ
วงเน้นเข่าตัววงเน้น
แมนเข้าทุกมือ
นั่นสำคัญแล้วบัดนี้
มันบ่หลายหางแต่ว่า
ครับ
ถ้าทำพ่อเสือไข่พ่อเสือไข่สองหางสำหรับมือนี้ให้ FC ไปลงทุนสองหาง
อ่ะตัวไหนพ่อเสริฐ ตัวไหนครับ
เอา66กับ88ไปแทน
นั่นเลขเบิ่นซื้อง่ายพร้อม
ซื้อง่ายพอไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับนะครับ
ไม่ต้องกลับ
เลขชุดนี้นี่ถ้ากลับนี่แม่ตีตายเลยครับผม
แม่น <laughs> สำหรับชุด3ตัวนี่ก็3ตัวตัดเล่นหน้าหลังเผื่อพุกพอเสียว่าเผื่อพุก633
ครับ
736
ครับ
066
ครับ
0 6 8
68 ครับผม
6 8 0 6 7 3แสดงว่าเลขชุดนี้มีความหมาย
ครับ
ว่ามันจะมา
ครับ
ตายเพราะแต่ฟันท่งตัวเดียวคือ66สำหรับมือนี้
ครับ ฟันธง66และ 88 2คู่
แมน แมนครับ
นะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็เอา46กับ89กับ93ติดไว้นำ
แมนครับแมนแมน
นะครับ หรือจะปลอดภัยอีหลีกันนั่นแหละครับอยู่ในกรอบทั้งหมด
แมนครับแมน
<laughs> อยากกสิไลจักหน่อย เนาะ
แต่ว่าหลายก็ ถ้าถามพ่อเสริฐว่าอยู่ในนี่มันสามารถออกได้จากเด้งพ่อเสริฐ บ่ต่ำก็2เด้ง อยู่ในนี่บ่ต่ำก็2เด้ง
แล้ววันนี้ ตัวอื่นนี่กลับบ่ครับ
บ่ต้องกลับครับบ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเนาะ
บ่ต้องกลับครับบ่ต้องกลับ
ให้ว่าบ่แม่นแค่88กับ66ที่บ่ต้องกลับตัวอื่นก็บ่ต้องกลับคือกัน
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับถ้าตอนนี้กลับพ่อเสือสิกลับให้เลย
โอ
ถ้าตอนนี้เชื่อสิกลับมันสิกลับให้เลย
้พอเสร็จกลับให้เลยนะครับเนาะ
แม่นครับ เพราะว่ามันมีที่ไปที่มาพอเสือศึกษาแนวทางตัวนี้มา
ครับ
รู้สึกว่า รู้จักแล้วว่าฮานอยนี่คือเลขล็อกแน่นอน
ครับ ครับ
เขาจะออกล็อกให้ออก3ตัวก็ได้
ครับ
เลขตัวเดียว
เอาบาทนี้ก็ถือว่าสำหรับห้าน้อยนี่เป็นของแถมครับเป็นของแถมให้
ครับผม
นะครับ
เอา พี่น้อง FC ได้มาแล้วทางช่องก็ได้มาแล้วพอเสือก็สิปล่อยลาวพัฒนาให้ต่อไปเลยพอลาวพัฒนาพอเสือก็เฮ็ดเรียบร้อยไปแล้ว
ลาวพัฒนาก็มีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับมีเรียบร้อยแล้วครับลาวพัฒนามีเรียบร้อย
เอาให้เบิ่งจักหน่อยสั่นครับลาวพัฒนาเอา
เอาพี่น้อง FC ก็แคปนะครับแคปหน้าจอนะครับเด้อ
แคป ให้ FC เพิ่งแคปหน้าจอไว้ถ้าไปเบิ่ง
ครับผม
เพราะว่าจะบ่อธิบายโดนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ 19 นาทีแล้วครับ
ไปลาวพัฒนาต่อเลยครับ นี่น่าจะเป็นลาวพัฒนา สลับลาวพัฒนา ตัวนี้ปิดไว้กันเลยไม่ต้องให้ FC เห็น
ครับ เมืองทางใต้นี่เนาะพ่อเสริฐเนาะ
แมนครับแมนแมน
ใช้ตัวเน้นมาเนี่ยค่ะ
นี่คือลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับวันจันทร์วันที่19วิ่งเด่น4รอง8กัน3นะครับเนาะ เป็น4ร่อง8กัน3นั่นแหละครับเลขจับคู่ให้อยู่ในกรอบนั่นแหละครับ ลาวพัฒนาเนี่ยพ่อเสริฐมั่นใจตัวได้มากที่สุดเลขวิ่ง3ตัวนั้น
เลขวิ่ง3ตัวนี่ลาวพัฒนานี่ พ่อเสริฐกระเด็นซี่เหรอครับมั่นใจซี่
มั่นใจซีที่สุดเลย
ครับผมมั่นใจซี่
นะครับ
ถ้าซี่จะมามันจะมาคู่กับ8ทันที
ครับ
ที่จะมากับ8
ครับ
แต่สังเกตเบื้องแถวล่างก็คือพ่อเสือจับคู่ให้แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าพ่อเสือต้องไปคำนวณว่า ตัวใดมันสิมาแท้ก็คือ ว่า3ตัวนี้กอดข้อกันมาแน่นอนสำหรับลาวพัฒนางวดต่อไป
กอดข้อกันมา
แม่นครับ
438เนี่ย
ให้สายพ่อเสือฟันส่งให้3หางก็คือ28 38 48 มา
โอ้
ตัวหนึ่ง
ครับ28 38 48มาตัวหนึ่งเนาะลาวพัฒนาเนาะ
ครับผม แม่นครับ
โอเคครับผมกะ ชัดเจนแล้วล่ะ นะครับอันนี้เป็นของแถมครับน้อยกับลาวเป็นของแถมครับผมนะครับแต่ว่าแนวทางรัฐบาลไทยยังไงกะ
ครับของแถมครับผมครับผม
ที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้นะครับให้เอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐครับผมเพราะว่าแนวทางของพ่อเสริฐก็ถือว่า
ครับผม
แม่นถือว่าแม่น นะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่ปีกว่าแล้วครับตั้งแต่เคยออกช่องออก YouTube มานี่ยังบ่เคยหลุดจากเถื่อครับ3 ตัวมาอย่างน้อย1ตัวหรือมา 2ตัวหรือแตก3ตัวก็มี
แม่นครับแม่น แม่นครับ 3ตัวก็เคยแตกครับ
ครับผม อันนี้ก็ ชัดเจนครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ก็เวลาก็สมมาพระควรครับผมพ่อเสริฐจังไรก็สิรบกวนพ่อเสริฐซ้ำนี่ครับผมจังไรก็ขอบคุณหลายๆครับผมพ่อเสริฐครับ
ครับผม ครับผมสาธุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุ ครับ